พอดีว่าเมื่อวานทำค้างไว้นะครับ มันฉ่ำน้ำนะครับเราก็ เอาปลายกรรไกรนะครับ แย่ๆๆแล้วก็ทิ้งไว้นะครับ หนึ่งวันนะครับรู้สึกว่าจะแห้งเลยไม่ต้องคว้านอีกเลย สาไปเอามีดมานะครับวันนี้ เขาแห้งไปแล้ว ก็น่าจะหายแล้วนะครับ เรากะว่าจะเอาปูนแดงมานะครับแต่ว่า หาปูนแดงไม่เจอนะครับก็เลยต้องใช้สเปรย์นะครับ เห็นหลายคลิปแล้วครับเขาเขาใช้สเปรย์นะครับสเปรย์พ่น ก็เลยทำตามเขาบ้างนะครับ น่าจะฆ่าเชื้อราได้ด้วยนะ เดี๋ยวควานช่วยนิดนึง จริงแล้วก็แห้งแล้วนะครับเนี่ย เราเขี่ยๆเข้าไปวันนั้น มา ไม่มีเวลาทำนะครับปล่อยไว้หนึ่งวันนะครับมันก็เลยแห้งเลย ก็โอเคก็ก็ดีเลย ทีแรกกดน้ำออกยุบๆเลย เราสังเกตมาหลายต้นนะครับเวลาเวลาที่มันฉ่ำน้ำนะครับแล้วเราคว้านออกนะครับ แล้วก็ ต้นเขาก็จะเหมือนกับได้รับ ได้รับแผลนะครับมันก็จะทำให้ต้นนะครับ เต่งขึ้นนะครับแล้วก็ ต้นโตขึ้นนะครับ มันต้องถูกกระตุ้นก่อนนะครับพวกพวกทุเรียนพวกต้นไม้อะไรพวกนี้ เวลามันโดนอะไร มารบกวนลำต้นนะครับ มันก็จะสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาใหม่เนี่ย มันทำให้การเจริญเติบโตดีขึ้นนะครับเหมือนกับต้นต้นที่อยู่ทางนู้นนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ก็เป็นอาการฉ่ำน้ำเงี้ยเราคว้านไป รูเบลเลอร์เลย แล้วเขาก็โตดีครับ ควานช่วยเขานะครับจริงๆเขาแห้งแล้วแหละแห้งแล้ว กะว่าจะมาทำต่อนะครับก็ไม่มีเวลาทำ ก็มาดูกิ่งนี้กันนะครับก็มาดูกิ่งนี้กันนะครับก็คือ กิ่งแขนงก็แตกออกมานะครับทีแรกแตกสามกิ่งครับสวยมาก กิ่งใหญ่เป็นกิ่งกระโดงเลย พอดีว่าเรามี ต้นพื้นบ้านอยู่นะครับเราก็เลย เราก็เลยเอามาทาบกิ่งนะครับแต่คงจะไว้อีกสักสิบห้าวันนะครับเพราะว่าเรา เราทาบกิ่งไปแล้วนะครับประมาณ เดือนกว่านะครับน่าจะเข้าสองเดือนแล้ว เขาแตกดีมากไม่รู้เป็นไรเขาแตกตรงนี้นะครับ สี่ห้า สามสี่กิ่งครับตัดทิ้งไปแล้วหนึ่งกิ่งนะ ส่วน กิ่งนี้ก็ทาบไว้เหมือนกันนะ ทาบไว้ประมาณ สี่กิ่ง แต่ต้นนี้นะครับ มัน เราทาบนะครับทาบแล้วก็ มันจะเสียไปนะครับ ลำต้นมันจะเสียไปก็คือเราก็เลยเอาดินมาห่อไว้ไม่รู้ว่ารากก็ออกถ้าไม่ออกก็ไม่เป็นไร จะได้ไปขยายพันธุ์ต่อครับ โอเคครับ เดี๋ยวเอาสีสเปรย์พ่นเลย ไปหาปูนแดงครับไม่เจอ วางไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ ช่วยเขาสักหน่อย อ้าวนี่ยังมีอยู่นี่นะ เกือบพลาดแล้วเกือบจะเอาแค่นี้นะครับ เลยก็ก็เลยต้องทำต่อ กะว่าจะไม่ทำต่อแล้วนะพอดีเห็นเขาแห้งๆ พอดีเห็นเขาแห้งพอดีเห็นเขาแห้งๆพอดีเห็นเขาแห้งๆนะครับ ก็ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วต้องต้องทำต่อ เวลาเราจะทำอะไรทีนะครับเราก็กังวลนะครับว่า มันจะถูกต้องกับเขาหรือเปล่าที่เขาทำกันนะครับ มันจะผิดหลักเขาหรือเปล่านะครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเราก็ลองผิดลองถูกมาเรื่อยนะครับ ปลูกได้มั่งไม่ได้มั่งตายมั่งโตมั่ง ก็อยู่อย่างเงี้ยครับ ก็จะปลูกใหม่เรื่อย เดี๋ยวจะเอาตรงนี้ออกให้หมดก่อนพอดีมือมันถือกล้องอยู่นะ เดี๋ยวคูณให้หมดก่อนโอเคครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพ่นสีกัน ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เมื่อกี้ก็กวานไอ้ตรงที่มันฉ่ำๆน้ำออกนะเนี่ยกวานหมดแล้ว นี่ก็พ่นสเปรย์เลยทีแรกจะใช้ปูนแดงแต่หาไม่เจอก็เลยต้องใช้สีสเปรย์นะครับ พอดีไปเห็นในคลิปอื่นนะครับเขาใช้สีสเปรย์พ่นนะครับ ก็ลองดูครับ กะว่าจะกะว่าจะไม่ กะว่าจะไม่คว้านแล้วครับเพราะว่า มันแห้งนะครับ มาเจอแล้วก็มันแห้งครับลองคว้านดูอ้าวมันยังไม่หมดก็เลยคว้านต่อ ก็เลยต้อง ทำจนเสร็จนะครับวันนี้ โอเคครับสำหรับบ่ายวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ มาเก็บงานครับ